แม้สถานการณ์จะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอนแต่ความกล้าหาญและใจบุญของบุ๋ม ปนัดดาก็ยังไม่หยุดนิ่งในการลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนสระแก้วเหตุการณ์รุนแรงเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเกิดการปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัวชาวบ้านหลายรายที่เป็นเจ้าของที่นากลัวว่าจะเข้าไปเก็บเกี่ยวข้าวได้อย่างปลอดภัยจึงไม่กล้าออกไปทำงานในพื้นที่นั้นเองแต่แล้วบุ๋มก็แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ไม่ย่อท้อด้วยการลงพื้นที่ด้วยตัวเองพร้อมทีมงานและ การสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยและช่วยเกี่ยวข้าวให้กับชาวบ้านอย่างเต็มที่บรรยากาศของความอบอุ่นและความสามัคคีก็เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นอย่างชัดเจน และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไป ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของบุ๋ม ปนัดดาไม่ใช่แค่การทำงานในฐานะพิธีกรหรือคนดังธรรมดาแต่เป็นตัวอย่างของความเสียสละและความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริงซึ่งเป็นสิ่งที่คนเราควรใส่ใจและเรียนรู้มากขึ้นในยุคที่ความไม่แน่นอนกำลังทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ภาพและคำบรรยายที่เธอโพสต์ลงบนโลกออนไลน์สะท้อนให้เห็นชัดเจนถึงความตั้งใจและความกล้าหาญของผู้หญิงคนนี้ที่ไม่หวั่นเกรงต่ออันตรายใดๆแม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนก็ตามนี่คือโมเมนต์ที่พิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าความเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยตำแหน่งหรือชื่อเสียงแต่คือการลงมือทำและพร้อมเสี่ยงเพื่อความดีของสังคมแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับความกล้าหาญของบุ๋ม ปนัดดามาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย